ลมแรงมากเลยครับเนี่ยลมแรงมากเลย เออน้องไก่ น้องไก่รวยรวยรวยนะครับที่น้องไก่ วันนี้จะพาท่านมาชม เอ่ออาคารเอนกประสงค์นะครับของวัดเทพนิมิตนะครับเพิ่งสร้างเสร็จไปนะครับอันนี้ เสร็จใหม่หมาดๆเลยนะครับ ติดสวยมากเลยจะเป็นทรงเอ่อ ทรงยุโรปของรัชกาลที่ห้านะครับเนี่ยครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นอาคารเอนกประสงค์นะครับ เอาไว้สำหรับเวลามีงานบุญงานอะไรนะครับจะได้ เอ่อ เวลามีฝนมีอะไรจะได้มีที่หลบฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง ไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ สีที่ใช้จะเป็นสีขาวฟ้านะครับทำให้ดูแล้วเย็น เย็นตาสบายตาดีนะครับ นี่ครับ เป็นศิลปะ ที่เห็นนี่จะเป็นศิลปะแบบรัชกาลที่ห้านะครับ เอาไว้สำหรับเป็นอาคารเอนกประสงค์นะครับ เวลามีงานบุญงานอะไรต่างๆก็ จะใช้อาคารนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นโคมไฟนะครับ โคมไฟคริสตัลนะครับประดับประดานะครับสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านในนะครับ ของตึกเอนกประสงค์อาคารเอนกประสงค์ของที่วัดเทพนิมิตนะครับ เนี่ย พูดข้างในนี้รู้สึกจะเป็นเสียงก้องๆนะครับ เสียงสะท้อนนะครับ ข้างในนี้เข้ามาเรารู้สึกว่า เอ่อรู้สึกเย็นสบายนะครับที่นี่ ก็จะมีเป็นด้านหน้าจะมีเป็นเอ่อเอาไปสำหรับผ้านั่งนะครับด้านโน้น ผ้านั่ง ก็จะมีโคมไฟประดับสวยงามนะครับ เนี่ยครับโคมไฟ น่าจะบรรจุคนได้หลายร้อยคนอยู่นะครับ อันนี้ก็เริ่มติดตั้งแอร์เรียบร้อยแล้ว นะครับดูบรรยากาศโดยรวม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้นะครับเพราะว่าเพิ่งสร้างเสร็จก็คงต้องเดี๋ยว จะมีการปรับปรุงต่างๆนะครับมี ต่างๆขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะถ่าย ให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนว่า เป็นแบบไหนนะครับ เป็นทรงสูงเหมือนตึกสองชั้นนะครับแต่ว่ามีชั้นเดียว ด้านในกันดูนะครับ สวยงดงามนะครับ เนี่ยครับ บรรจุคนได้น่าจะหลายร้อยคนอยู่นะครับ บรรยากาศก็ดูโปร่งๆดีนะครับ สวยงามอลังตานะครับ เอาไว้เวลาจัดงานมีงานต่างๆนะครับของทางวัดนะครับ สวยงาม สไตล์ยุโรปนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมของตึกนี้นะครับตึกใหม่ ตึกอาคารเอนกประสงค์นะครับ ใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ ตึกสวยมากเลยนะครับ สวยงามอลังตา จะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูนะครับ รอบๆตึก ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ